นี่นะครับนิสสันอัลเมร่า เกียร์เข้าไม่ได้ ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับสายเกียร์ตรงนี้ครับ ของผมมันหลุด ผมก็เลยเอาสายรัดไว้ก่อนพอได้ขับกลับบ้านก่อน ช่วงนี้เทศกาลปีใหม่ก็เลย หาซื้ออะไรไม่ได้ สายรัดไว้ก่อน นี่นะครับผมสั่งมาจากแอปส้มครับ ตัว100กว่าบาท รวมส่ง ผมจะใส่เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กิฟตัวนี้นะครับที่เขาแถมมาให้ ใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับผม อันเก่ามันเป็นพลาสติกนะครับ ผมก็เลยสั่งบูททองเหลืองมาใส่ มันน่าจะทนกว่าของเก่า